ผู้มันโกนเพราะว่าเจ้าก็บ่ปลุกให้ลุกฟังเด้เพราะว่า มันลุกฟังคือผ่านทุกคนก็บ่ได้โกนเพราะว่า ไปนั้น
คนนอนกรนบ่ยอมรับ ก็มาเว้าคน
เพราะฉะนั้นการเอาให้กรรมฐานเนี่ย อันมาหาครูบาอาจารย์นี่ก็ได้อยู่ แต่ว่าลังเทื่อมันก็ตู้ได้แนวบ่เป็นตาเอาได้ ลังเทื่อก็คิดสั่งครูบาอาจารย์ก็คว้าดอกพิสัง อยาก เด็ดหัวใส่หม้อแกงซ้ำซะพุ่นละ บ่มาคิดสั่งครูบาอาจารย์ เฮาเฮ็ดนี่ว่าเฮ็ดดีมากอยู่ ไผก็ว่าเอาพอไผพอมัน สมัยผู้ข้าไปเฮียนนี่ก็โอ้ย เฮียนทุกข์เฮียนยากแต่ได้ คันเฮ็ดหลายเพิ่นก็ว่าผีบ้าเขาว่า คันเฮ็ดว่าอยากให้มันเป็นนะอยากให้มันได้ไวๆ เพิ่นก็ว่าผีบ้า ให้เฮ็ดซื่อๆเด้ บ่ได้ให้เจ้ามาเฮ็ดเอาผีสั่งได้ สุเจ้าสิว่านั่นได้บัดนี้ สุเจ้ามาเฮ็ดเอาหยังคุมื้อนี่ ให้เฮ็ดซื่อๆได้ เบิ่งซ้อมเบิ่ง บัดเฮาสิได้บัดเฮาเฮ็ดซื่อๆคันบัดเฮาอยากได้อยากเป็นเราเลยแฮ่งบ่ได้แฮ่งบ่เป็น มันเป็นอย่างบ่ได้บ่เป็นกิเลสมันบังก่อนละเด้ กิเลสแล่นบังปั๊บซะ ทางบ่อนเฮาสิเอาฮะ บางคนเฮ็ดแล้วบ่ไปเห็นเทวบุตรเทวดา อันนั้นก็บ่แม่นอีกเลยแห้งไกลอีก เฮ็ดอะไรเฮ็ดกรรมฐานไปเห็นฮอดเทวบุตรเทวดา พระโตผู้เจ้าก็บ่เห็นบัด ไปเห็นเทวบุตรเทวดาซะ